ทุเรียน ลูกละห้าสิบบาท
Okay.
ก็วันนี้เราอยู่ที่ตลาดนัดตลาดบิ๊กซี อยุธยานะครับก็วันนี้ เจอทุเรียน ลูกละห้าสิบบาท เดี๋ยวเข้าไปดู
Okay.
กันว่าจะเป็นยังไงแล้วก็ มันจะกินได้ไหมนะครับแล้วก็ลูกขนาดไหนก็เดี๋ยวผม ด้านหน้าเนี่ยนะครับ ไปเดี๋ยวเข้าไปดูกัน ไปครับ อ่ะด้านหน้าเนี่ยนะครับที่ มีเต็นท์สองหลังนี่กับทุเรียนคันรถสิบล้อนึงเลย เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในว่า มันเป็นยังไงนะครับ
Okay.
ทุเรียนราคาลูกละห้าสิบบาท นะครับ
โอ้โหเมื่อไหร่จะได้กินวะเนี่ยกินทั้งทีต้องเข้าคิวขนาดนี้ เซ็งว่ะ
A few inches later.
ไอ้เงินสดไง ก็โอเคครับก็ทุเรียน ลูกละห้าสิบบาท ที่ได้มาวันนี้
ถุงเอาไปให้เขาแล้ว
เดี๋ยว
ให้พี่บอสไปแล้ว
เข้าไปดูกันนะครับเขาบอกว่าให้เก็บไว้สองวัน แล้วก็ค่อยผ่า กินดูก็ อีกสองวันมาดูกันนะครับว่า
Okay.
จะเป็นยังไง ไป เราได้ทุเรียนมาแล้ว
Okay.
Two thousand years later.
มาโอเคครับก็ เนี่ยได้เวลาแล้วสองวัน นะครับหลังจากที่ซื้อมาวันนั้น วันนี้เดี๋ยวเราลองมาผ่าดูกันว่า มันเป็นยังไง
Okay.
ซึ่งวัน แรกที่ผมได้มาผมลองผ่านครึ่งแล้ว มันอ่อน ก็เลยเก็บไว้อีกสองวันนะ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าเป็นไงมา อ่ะลองดู
ผ่าลูกนี้เลย
เดี๋ยวลองดูลูกนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะดูลูกนี้ก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไง ที่บอกครั้งที่แล้วว่ามันอ่อนเนี่ยรอบนี้เดี๋ยว เก็บไว้สองวัน
Okay.
มาลุ้นกัน เนี่ยไปดู
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
ครับ ร้อย อ่อนเหมือนเดิม
I'm so fucking scared right now!
Not another one?
มา <laughs> นี่ลอง ลองดิ
อ่ากิน
ผูสวยๆเลยนะครับ แต่เด็กเนี่ยมัน มันอ่อนเนี่ยลูกเนี้ยอ่อนชัดๆเลย
Okay.
เออ เอาโชว์ยวง
เหมือนกันเลยเหมือนกับวันก่อนอ่ะ อันนี้คงไม่ต้องเดาเพราะว่าลูกเดียวกันเดี๋ยวข้ามมาดูอีกลูก
Okay.
นะ นะเดี๋ยวข้ามมาดูลูกนี้นะ เป็นไงเนี่ยเป็นมุ้งบุ๋ง หมาเยอะหน่อยนะครับ
I'm so fucking scared right now!
เฮ้ยลูกนี้ใช้ได้ว่ะ ขอดมก่อนนะ โอ้ลูกนี้แจ๋วเลย เนี่ยเห็นไหม นี่แยะตามรอยเลยนะครับ เฮ้ยลูกนี้สุกเออลูกนี้สวยเนี่ยนะ
อะไรมันหอม แสดงว่าลูกนี้แก่ใช่ไหม
Okay.
แก่หรือไม่แก่ไม่รู้ แต่อีกแต่ลูกเนี้ย เนี่ยลูกเนี้ยอ่อน นะ เดี๋ยวผม เอาไงต่อ แกะ แกะไม่เป็นแล้วไงเนี่ย แกะมั่วๆเอา มันลูกมันเล็ก อันนี้ เอามือดิ อันนี้มัน อันนี้อ่อนนี่อีกลูกหนึ่งอันนี้อีกลูกนึง เม็ดเล็กๆแต่แก่นะครับ แต่สุกผมมองว่าแก่
อย่าแม่แม่
มันสุกหรือมันแก่อันนี้ไว้ก่อน อ่ะเดี๋ยวมาดูภูนี้นี่
Okay.
นะครับ สุดยอด อืม อืมวางเลย อ่ะมาครับ ก็ แกะหมดแล้วเนี่ยได้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเม็ด ก็รวมที่กินไปวันก่อนนี้ประมาณสิบเม็ดราคาหนึ่งร้อยบาทตีได้ว่า
Okay.
เม็ดละสิบบาทนะครับกับทุเรียนลูกละห้าสิบบาท ที่มารีวิวให้ดู ใช้ได้ลูกนึงแล้วก็อ่อนลูกนึงนะครับ กับ ที่ผมเลือกไม่เป็นด้วยก็เลยหยิบมาว่าเจ้าของร้านบอกว่า เก็บไว้สองวันก็กินได้ เป็นที่น่าพอใจครับ ก็ชอบชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เรานะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า เราจะมีอะไรมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมก็อย่าลืมติดตามชมนะครับวันนี้ อ่ะวันนี้เดี๋ยวไปกินทุเรียนก่อน
Okay.
ไปครับ
Okay. Okay.
อ่ะ กดกดทำไมอ่ะ ไม่ให้รันยาวๆโอเคสรุปแล้วทุเรียนอ่อนนะครับเดี๋ยวรอ ดูอีกลูกนึงนะครับอีกสองวันเดี๋ยวผมจะเก็บไว้อีกสองวันนะมาดูว่า มันจะเป็นยังไง นะครับสรุปแล้วลูกนี้อ่อน ห้าสิบบาท ทำไรได้วะเนี่ย
ทอดไง
ดูดิ อ่ะเปิดมา
Okay.
เนี่ย ยังไง ถามว่ามันมีเนื้อไหมมันมีนะ แต่มันอ่อน เรียนอ่อน
Okay.
อืม ครับ ได้ปะ ไปทำอะไรกินได้ อืม ทุเรียนอ่อนเอาไปทำอะไรกินได้อ่ะลองคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับว่า ทำอะไรกินได้บ้าง เราจะมีเมนู มาให้ได้ ชมกันนะครับ แต่วันนี้ได้ทุเรียนอ่อนมาแล้ว อย่างแรกคือเลือกไปเป็น ออกดีจัง
Okay.
เนื้อผมต้องปอกไปหมดเลย เอาเหลือลูกลูกท่าจะเหมือนกันเนี่ย โอเคครับ